พี่น้อง ต้นไม้สองข้างทางกำลังเริ่มเขียวพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วก็พาแฟนลาวมาย่างออกกำลังกายกะเทิงลาวนำละว่าพี่น้อง ย่าง 2-3 ชั่วโมงก็สิโค้งกลับพี่น้อง อากาศดีดี แดดออกแล้วก็มีลมเด้พี่น้อง เข้ามาข้างในนี่มันแบบว่า ต้นไม้ทางนี้ก็บังแสงแดดแน่ พอรำไรนี่แหมพี่น้อง ยายติ๋วลาวก็ให้แฟนลาวพัก พ่อใหญ่อันนั้นลาวก็มาออกกำลังกายคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าหมอว่าให้ลาวย่างออกกำลังกาย ลาวลดได้ 10 กิโลแล้ว ลาวก็มาย่างทุกมื้อ เป็นน้ำตาลเขาก็บ่ให้กินลาวว่า มันก็ลด น้ำตาลก็ลด ยายติ๋วลาวก็พาแฟนลาวมาย่างเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นนั่งคุยกัน บัดนี้ยายติ๋วก็สิพาแฟนลาวไปต่อเด้ เพราะลาวพัก ลาวย่างโดนบ่ได้ ลาวก็ต้องพักเด้พี่น้อง นี่ บัดนี้ยายติ๋วก็สิได้ย่างต่อไป มาเบิ่งนำกันว่าสิฮอดไสเด้อพี่น้อง <laughs> ฮ้อนหลายพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วออกมาย่างเบิ่งพี่น้อง ข้างหลังยายติ๋ว ลมพร้อม เย็นกะฮ้อนกะเย็นคือกันพี่น้อง มันเย็นๆ ฮ้อนๆ เพราะว่ายามลมมาจั่งซี้กะเย็น เพราะว่าแดดออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลาวก็ได้มาย่างกับแฟนลาว บัดนี้ลาวก็สิได้ไปต่อเด้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ายายติ๋วสิฮอดไสเด้อพี่น้องมื้อนี้ อู้ย พี่น้องเย็น เบิ่งลมมาพี่น้อง ธรรมชาติอีหลีเด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยากออกกำลังกาย มื้อนี้วันอาทิตย์พากันออกมาพี่น้อง ยายติ๋วก็ได้ออกมาแล้วย่างได้ 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ขนาดอยู่ในป่าเด้พี่น้อง เขาก็มาขี่จักรยาน มันเป็นบ่อนขี่จักรยานบ่อนย่าง รถใหญ่เขาก็บ่ให้เข้านอกจากรถกลุ่มป่าไม้พี่น้อง เห็นบ่ เขาก็มาขี่จั่งซี้ล่ะ บางเทื่อก็มาเป็นกลุ่มเด้พี่น้อง นี่ล่ะฝรั่งเขามัก คันแดดออกเขาอยู่บ่ได้พี่น้อง นี่ยายติ๋วกะสิไปต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง แฟนยายติ๋วย่างออกหน้าแล้วเด่น อันนี้ก็ลม เขาเอาหมามาฝึก เอาหมามาเรียนพี่น้องเบิ่ง ต่อหน้าแฟนยายติ๋วพุ้นพี่น้อง นี่วิวงามงามพี่น้อง เย็นพร้อม อากาศกะ คันว่าฮ้อนกะบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันมีฮ่ม มันมีฮ่มทั้งสองข้างทางพี่น้อง กกไม้กะใหญ่ กกไม้เบิ่งดูพี่น้อง เขาเอาหมามาออกกำลังกาย เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วสิลาพี่ลาน้องเด้ สิฮอดรถแล้ว ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋ว อย่าลืมกดติดตามลาวเด้อพี่น้อง มื้อใดผู้ใดอยากออกกำลังกายให้เข้ามาหาลาวพี่น้อง ลาวสิพามาย่าง แค่นี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ